Aïe aïe aïe, c'est les jumeaux. Les jumeaux. Maman, ma
Est-ce que t'entends ça?
C'est Simali, c'est chaud, ça brûle. Tout le monde, tout le monde.
Sexy, the way you move that body. I'm standing here, I'm ready. C'est parti pour le show.
สวัสดีค่ะ ชื่อศินุพรรณ นวลสกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ ค่ะ สัดส่วนนะคะ สามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบสาม ค่ะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบ หนัก สี่สิบสอง ค่ะ
I'm ready, c'est parti pour le show.
ค่ะ นิสัยนะคะก็แจ่มใสร่าเริงค่ะ เป็นคนจริงใจเข้ากับคนอื่นได้ง่ายค่ะ เป็นคนรักอิสระอะค่ะ ไม่ชอบแบบว่าอยู่แต่ในในกรอบที่เดิมๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือแบบว่าเอ่อมีงานหลากหลายอะไรอย่างงี้ค่ะ ค่ะ จุดเด่นก็คิดว่าเป็นปากอะค่ะ เพราะว่าเวลาพูดอย่างเงี้ยค่ะทำให้คนแบบหลงใหลเชื่ออะไรอย่างงี้ ค่ะ ถ้าเกิดให้เลือกตัดอวัยวะส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเลือกตัดเอวค่ะ เพราะว่าเอ่อค่อนข้างมีคนมีมีพุงนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้ แต่ถ้าเกิดไปเสริมนะคะ ก็จะไปเสริมหัวใจค่ะ ให้แข็งแกร่ง ชอบผู้ชายเหรอคะ ก็ชอบคนจริงใจค่ะ ชอบผู้ชายเข้มๆนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้ เป็นคนพูดจาสุภาพค่ะ ค่ะ ถ้าให้เลือกผู้ชายเปรียบเหมือนการแข่งรถนะคะ ก็คิดว่าเป็นรถดริฟต์ค่ะเอ่อลีลาเยอะแล้วก็ท่วงท่าเยอะค่ะ ที่ชอบลีลาเยอะท่วงท่าเยอะเพราะว่าชอบอะไรที่ไม่ซ้ำแบบเดิมค่ะ แล้วก็ชอบอะไรที่หลายอย่างหลากหลาย
Les demoiselles font bouger les
ค่ะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำงานนี้ค่ะ ก็ยังไม่เคยเป็นพริตตี้สนามแข่งค่ะ ส่วนมากก็อยู่แต่ใน hall หรือว่า outdoor อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ หลังจากจบงานนะคะ ก็จะดูแลร่างกายก็โดยทาบำรุงผิวทุกวัน แล้วก็ทรีตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอกตัว ก็รู้สึกอ่ารู้สึกว่าพี่ๆทุกคนน่ารักทุกคนเลย แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก มาแน่นอนค่ะ เพราะว่าเอ่อชอบบรรยากาศค่ะ ใช่ ทุกคนดูเฮฮา ถ้าจะติดตามผลงานนะคะ ก็ติดตามได้ผ่าน เฟซบุ๊กเลยค่ะ เฟซบุ๊กนะคะก็ชื่อเนยนวลสกุลค่ะ N E A Y Y นะคะ แล้วก็นวลสกุลค่ะ ค่ะ ส่วนอีกทางหนึ่งนะคะ ก็สามารถติดตามเนยผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท boxza racing ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Et dans ta tête, ça fait diggy diggy pam pam.